เปิดภารกิจเดินเล่นหาเห็ดผึ้งหวานต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกแรกนะคะ ดอกแรกก็โอเคนะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน นี่นะ นี่นะ ค่อยไปแต่งเอา นี่ โอ้ย น้ำแห้ง ฝนไม่ตก Regnar inte, regnar. ฟิเรีย นี่นะคะ เปิดภารกิจเดินเล่นนะคะ แต่ว่าดอกนี้อ่อนอยู่ นี่ นี่ด้วย ไปไหนได้อีกเนี่ย อ่อนๆ ค่ะ ตรงนี้สามดอกนะ นี่ใกล้กัน <laughs> นี่ได้อีกดอกหนึ่งใกล้ๆ กันเมื่อกี้เพื่อนๆ ค่ะ ดอกเล็กๆ ต้องเล็งดีๆ เพื่อนค่ะ พูดอยู่ตั้งนานแต่ไม่ได้กดถ่ายเมื่อกี้ ก็ไปลอกออก Same you say inside it นะ นี่ อ่อนๆ นะ เก็บแบบฝรั่ง ตัดไปเลย ใกล้ๆ กัน ดอกนี้นะ สวยเนาะ ถนัดดึงมาก่อนเพื่อนๆ กันเนาะ นี่ นี่อีกหนึ่งดอกใกล้กัน แกบอกให้เข้าไปในป่า ป่าเตี้ยนะ เนี่ย ข้างในเราไม่ได้เข้าไปเพื่อนๆ กัน แต่แกบอกว่ามี
Here, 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 in here.
อุ้ย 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 โอ้ยเป็น10ดอกแล้วนะโมไว้ก่อน จริงนะจริงนะเพื่อนๆค่ะเป็น10ดอกนะโน่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกเล็กๆนะห้าหกโน่นโน่น เจ็ดดอกนั้นหัวหลุด
And up here
แปดเก้า 10
Yeah.
11โอ้ยโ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 ย
And here, now.
Ja, jag plockar för dig. นี่เก็บกันเลย เก็บกันเลย เพราะปกติคือในจากแบบว่าเดินแบบว่าเลียบถนนเพื่อนๆขาเนาะเดินเล่นเนาะไม่ได้ตั้งใจมาหาเนาะ ก็จะเดินเลียบถนนเนาะ แต่วันนี้ <laughs> คุณสาวบอกว่าเข้าไปดูหน่อย เก็บกองนี้ไว้ก่อน Ja. Ja, jag kommer. โอ้โห เก็บกองไว้ก่อนดูซิว่าตรงนี้จะเท่าไหร่บ้างกัน ที่แน่ๆมีอีกนะเดี๋ยว <laughs> อันนี้คือปล่อยไว้นะโดนอะไรแกะ ดอกนู้นก็แก่
These animal come here walking.
Ja. ดอกนี้ได้ ดอกนี้อ่อนด้วยนะอ่อนแต่เสียเนาะ
And here too, right?
Ja, jag kommer.
Here, one baby here. Here. Here.
อื้อหือเห็นไหมล่ะ นี่ อยู่ข้างในนั่นน่ะ ได้หรือเปล่า แต่ว่าตรง ดอกนี้ได้เน้น อุ้ย vänta lite. รถผ่านดอกนั้นนะ อื้อหือ จุกจุกกับเพื่อนกับตรงนี้ นี่ ดูที่เน่าไปสองสามดอกนะตรงนั้นนะ โอ้ย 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 เอ้ยปล่อยเน่าไป นึกว่าได้ น่ะ ดูสิเน่าสิ โอ้โห โอ้โห มันยังไม่หมดด้วยกัน โอ้ย โอ้ย อ๋อ มุดก่อน โอ้ย ดูดิ โอ้โห มีเป็นร้อยดอกก็บ้านขา ไม่ได้โม้นะ หาทางออกไม่เจอแต่ว่า นี่ เดี๋ยวมากองให้ดูนะ เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จุดเดียวยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆขานะ นี่ยังไม่หมดเนาะ หอบแล้ว ยังข้างในอยู่ โอ้โห ดิ นะ ตรงนั้นจุดหนึ่งเดี๋ยว โอ้ย อันนี้มาใกล้ๆ แล้วมั้งกะ หอบไปนะ เก็บไปเลยดีกว่า ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่รีรอแล้วเนาะ ไม่เอามากองเลยนะ เพราะมันเยอะ แต่ตรงนี้น่าจะไม่รอดเนาะ สี่ห้าหกดอก ดู น้องกอดกับเห็ด น้องกอดอยู่กับเห็ดพิษเลยบ้านขา อันนี้ ดอกเล็กนี่ อันนี้ได้ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงไปบ้างกันเนี่ย โอ้โห
You can take these first. Here.
นี่ ได้ลิงอยู่ trampa här den. อ๋อ ดูโดนเหยียบไป ดู นี่นั่นแก่ โอ้โห ขึ้นเป็นดงแบบนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ย
Here you have one. And here. This gammal here.
ดูดิ ดูดิ ดูเรื่องร่องรอยดิ ปีหน้าไม่พลาดค่ะ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มาไม่ทันเยอะเยอะ มาทันก็เยอะเยอะ นี่ ถึงไม่สวยแต่ก็อยากถ่ายนะ แต่ก็ นี่ ที่สวยก็มีนะ อุ๊ย น่าจะได้แต่หัวแล้ว ทางหนูก็เรียกจัง ทางนี้ก็ไม่ทันอยู่ เพิ่งขึ้นก็หลายอยู่เพื่อนค่ะ นายนึกว่าวายแล้ว โอ้ย ตีลังกาแล้วเพื่อน เก็บจะตีลังกาแล้ว นี่ เขาก็เรียกเนาะ ตะลุยจนมึนเลยเพื่อนค่ะ ไป สวยเลือกได้ ได้ถุงเบอร์เริ่มแล้วเพื่อนค่ะ
You forgot one baby, see?
Small.
เห็นน่าจะแก่แล้ว
De gamla.
โอ้ โอ้โห ตรงนู้นอีก กลุ่มเบอเริ่มอย่างวะ
Here, here, here. Here, here, here.
โอ้โห ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก <laughs> โม้ไว้ก่อนเพื่อนค่ะ เออ ถ้าดอกแบบนี้สวย โอ้ย เน่า เน่าก็เยอะด้วยนะ แต่ในป่านี้ไม่ค่อยเจอแบบใหญ่ๆแบบนี้นะ มาไม่ทัน มันใหญ่ มันแก่นะ มาไม่ทันหนุ่ม น่าจะได้มาซ้ำสักที นี่
Här, här. Tre, fem. Mm. Det är någonting.
อืม
Nej.
นี่นะ กระปุด ไอ้ที่ไม่ถ่ายให้เพื่อนๆก็เยอะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามุดป่าอยู่ ไม่ทัน ไม่ทัน นี่ โอ้ย สงสัยได้ ไม่ได้ออกจากป่าเพื่อนๆค่ะ เฮ้ย ดูตรงนั้นนี่ โอ้ กะติดถนนนะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เออ นี่จะให้ดู นี่ก็ได้ถุงแล้ว ได้พูดถึง นายไม่เคยเข้ามาในป่าเพื่อนกัน ตรงโน้นอีกสองดอก อ๋อ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะ Jag plockar inte. Men det. บอกว่าพอแล้ว พอแล้ว นี่ นี่